สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive ครับ วันนี้เราจะมารีวิวกับ Samsung Galaxy Watch 8 นะครับ หลังจากที่เราได้รีวิว Watch Ultra ไปเรียบร้อยนะครับ ซึ่ง Watch 8 นั้นคือตัวเริ่มต้นที่ได้ฟังก์ชันใหม่ครบครัน มาดูกันว่า Smart Watch ตัวนี้จะมีความน่าสนใจอย่างไร และราคาของมันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท มันน่าสนใจขนาดไหน ในตัวเริ่มต้นพร้อมแล้วรับชมได้เลยครับ นะครับ ตอนนี้เราจะมาแกะกล่องกันสำหรับ Samsung Galaxy Watch 8 นะครับ ซึ่งที่จริงมันที่เบอร์ Watch 8 แล้ว Watch 8 Classic นะครับ แต่ถามว่ามันจะเหมือนกับตัวรุ่นที่เราเคยรีวิวไปไหม ไม่นะครับ มันจะไม่เหมือนกัน เดี๋ยวเราค่อยว่ากันในเรื่องของดีไซน์กันครับ อ่ะ ข้างในนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์มาให้ก็คือ หนึ่ง เส้นสายนะครับ เป็นสายแบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ไม่ใช่อีกฝั่งหนึ่ง มันจะอยู่ในในนี้นะครับ ในนี้ก็จะจะเป็นกล่องธรรมดาเนาะ ไม่มีอะไรอ่ะ แต่ว่าทีเนี้ยมันจะมีอีกชิ้นหนึ่งคืออยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ข้างบนหัวของกล่องครับ ซึ่งนั่นก็คือคู่มือนะครับ อันนี้ขอไม่เอาออกมาแล้วกัน ยับ ยับเลยนะครับ เนี่ย ยับ ยับจริงนะครับ ก็คือ demo นะครับ อ่ะ อันที่สองนะครับ อันนี้มันก็เหมือนกับตัว Watch Ultra ที่เราเคยแกะกล่องไปนะครับ นี่ก็คือสายชาร์จของมันนะครับ สายชาร์จของมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เป็นสาย C นะครับก็ใครอยากเห็นว่าสายชาร์จเป็นยังไงนะครับ ก็ไปดูในคลิปของ Watch Ultra ได้เลยนะครับ เหมือนกันเป๊ะนะครับ ก็อุปกรณ์เสริมก็จะมีแค่นี้ ในรุ่นคลาสสิกก็จะต่างกันที่ตัวสายเท่านั้นครับ สำหรับวิธีการประกอบสายนะครับ คือผมเห็นสายด้านน่ารักน่ารักนะฮะ ก็แค่ดันเข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ดันเข้าไปแค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ แต่ข้อเสียของสายตัวนี้นะครับ ก็คือตัวสายนั้นน่ะจะเป็นลักษณะของความโค้งนิดนึง ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราจะวางชาร์จเนี่ย มันอาจจะไม่สามารถวางตรงๆได้ อาจจะต้องวางอิงๆหน่อยสำหรับแท่นชาร์จที่เป็นแบบดูโอนะครับ มันก็จะเสียพื้นที่ไปบ้างนิดหน่อยนะครับสำหรับในส่วนของดีไซน์นะครับ Samsung Galaxy Watch 8 โอ้จะพูดผิดในเรื่องของดีไซน์นะครับ Samsung Galaxy Watch 8 นะครับ มันก็จะมีสิ่งที่แตกต่างนะครับ จากรุ่นเดิม อันนี้คือ Watch เจ็ด นะครับ ที่แบตเตอรี่หมดแล้ว อ่ะ ข้างในนะครับ ในส่วนตัวนี้นั้นหน้าจอเนี่ย อ่า ของผมเป็น สี่สิบสี่ มิลนะครับ ก็จะมีความแตกต่างกันนิดนึง อันนี้คือน่าจะเป็นไซส์เล็กนะครับ ประมาณน่าจะ สี่สิบ มิลนะ นี่ครับ สี่สิบ มิลจริงด้วย ก็ตัวเล็กนะครับ เมื่อเทียบกันกับไซส์ของ สี่สิบสี่ มิลเนี่ย โอ้โห ถ้าจะเท่ากันเลยครับ สิ่งที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ คือด้านข้างครับ ด้านข้างของตรงนี้นั้นค่อนข้างจะเหลาให้เหลี่ยมมากขึ้นลำโพงนั้นจะชัดมากขึ้นว่าลำโพงอยู่ข้างบนนะครับ ในขณะที่ของเดิมนั้น Watch เจ็ดลำโพงจะอยู่ด้านล่างครับหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นปุ่มนะครับ เนี่ยสังเกตว่าปุ่มนั้นนะมีความชิดมากขึ้น แล้วก็ตัวส่วนของไมโครโฟนนั้นนะจะมีความชิดมากกว่านะครับ และถ้าเป็นขนาดแบบนี้คุณจะแยกออกชัดเจนว่ารุ่นเดิมนั้นจะมีขนาดที่ค่อนข้างจะใหญ่กว่าแบบชัดเจนมาก หน้าปัดนะครับก็จะมีขนาดที่แตกต่างกันนะครับ ก็อย่างที่บอกครับ <laughs> ว่าเจ็ดแบตหมดนะฮะก็จะเป็นแบบนี้นะครับหน้าจอเป็น AMOLED เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นรุ่นที่ใหญ่กว่านี้ สี่สิบสี่ มิลก็จะได้หน้าจอที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ก็จะสะดวกสบายในการมองเห็นมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เซนเซอร์ เซนเซอร์นะครับก็บอกไว้ก่อนนะว่าเซนเซอร์เหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันเป็นตัวเดียวกันนะครับ แต่ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบห้า ขึ้นไปฟีเจอร์ในเรื่องของการวัด antioxidant ก็คือการแปลงเนี้ย มันจะมีเฉพาะรุ่น แปด และ Ultra เท่านั้นนะครับ Ultra สองพันยี่สิบสี่ ได้อัพนะครับ เจ็ด ไม่รู้ว่าจะได้ไปต่อหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบจริงๆนะฮะสำหรับ ยู ไอ นะครับ ในเรื่องของ interface ในการใช้งานนั้นนะแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ คือถ้าเป็นรุ่นเดิมนะครับ ท้ายก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ในฝั่งขวามือ แต่ว่าในขณะที่ฝั่งซ้ายมือนั้นน่ะท้ายจะเป็นแบบเลื่อนนะครับ นี่ก็คืออีกจุดหนึ่งที่จะทำให้มันมีความแตกต่างมากขึ้นนั่นเองครับ และอีกเรื่องหนึ่งที่โดดเด่นนะครับ ก็คือระบบบริการตัวนี้ก็เป็นระบบบริการใหม่ล่าสุดจากทาง Google ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และเราสามารถที่จะค้นหาจากตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ ซึ่งในส่วนของฟีเจอร์ต่างๆนั้นนะจะมีการอัปเดตที่เรียกว่าน่าสนใจมากๆ เดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับในเรื่องของซอฟต์แวร์กันนะครับ นี่ก็คือ One ยู ไอ ของ Galaxy Watch นะครับ ก็คือเวอร์ชัน แปดจุดศูนย์ Watch และก็ระบบบริการนะครับ มีชื่อว่า Wear โอ เอส เวอร์ชันหก ครับ ถือว่าเป็นเวอร์ชันที่ใหม่ล่าสุดแล้ว จุดเด่นของตัวนี้นะครับ หนึ่ง นะครับ หนึ่ง เราสามารถสั่ง Gemini ได้ นี่พูดเลยว่าต้องการอะไรนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ สอง การแจ้งเตือนต่างๆเนี่ยก็ยังสามารถที่จะดูแสดงผลได้อย่างนี้เลยนะครับ อย่างเช่นถ้าเราจะดูอย่างเช่นอีเมลนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ เนี่ยก็จะไปบอกหมดเลยนะครับ ว่าเอ้ยจะเอาอะไรเนี่ย คือค่อนข้างดูที่ละเอียดมากนะครับ คือปกตินั้นอ่ะมันจะยาวลงมานะครับ อันนี้ก็ไม่เป็นอย่างนั้นแล้ว การโหลดแอปพลิเคชันก็ยังคงทำได้เหมือนกับนาฬิกาของ Samsung แล้วก็ Wear โอ เอส ทั่วไปนะครับ ก็คือผ่าน Play Store ซึ่งบางทีนั้นเราสามารถที่จะใช้ในการดาวน์โหลดโดยการพูดนะครับ ได้เช่นเดียวกัน หรือว่าจะใช้พิมพ์อะไรเงี้ยก็สามารถที่จะทำได้หมดเลยนะฮะแล้วบางทีนะครับเราก็สามารถใช้เสียงได้ด้วย ถ้าเราเซตคีย์บอร์ดได้ถูกต้อง วิธีการเซตยังคงเป็นวิธีการเดิมนะครับ เหมือนกับรุ่นที่แล้วไม่มีผิดเลยนะฮะ ปัดลงมาตรงนี้นะครับ เป็น Quick Setting นะครับ ซึ่งสามารถจะเซตได้สามหน้าเลยทีเดียวครับ มี เอ็น เอฟ ซี มีระบบ จี พี เอส นะครับ เข้า Flight Mode ต่อเชื่อม Wi-Fi ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะตั้งค่าระดับของ media ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนเมื่อกี้นี้นะครับ ในการปัดตรงนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าต่างๆ ซึ่งในฟีเจอร์นะครับของการออกกำลังกายอะไรเงี้ยก็จะเป็นลักษณะที่เรียกว่าดูง่ายขึ้นนะฮะแอปพลิเคชันต่างๆที่ Samsung ติดตั้งนะครับ ก็สามารถที่จะต้องขออนุญาตนี้ก็กดขอได้เลยแป๊บเดียวก็เสร็จ พอกดเสร็จปุ๊บนะครับ นี่ มันก็จะขึ้นนะครับ เช่นตัว Samsung Health Monitor นะครับ ระบบวัดความดัน แล้วก็ระบบวัด อี จี อาร์ ก็สามารถที่จะวัดได้จากตรงนี้ เราก็จะสามารถที่อ่าน Message ได้ดูแผนที่ได้ด้วยนะครับ ซึ่งแผนที่นั้นเวลาที่เรานำทางเอาใหม่ซึ่งแผนที่นั้นเวลาที่เรานำทางนะครับ ก็สามารถที่จะกดพิกัดอะไรต่างๆได้แบบค่อนข้างที่จะแม่นยำมากเลยทีเดียว สามารถแสดงผลเป็นแผนที่ได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งในการใช้นำทางนะครับ สามารถที่จะดูได้หมดเลยนะฮะที่เหลือนะครับในส่วนตรงนี้ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิม แล้วก็ยังสามารถที่จะกดเพื่อจะเปลี่ยนหน้าปัดได้ เดี๋ยวเราค่อยมาเล่าเรื่องหน้าปัดกันอีกทีหนึ่ง เพราะว่าหน้าปัดนั้นมีความน่าสนใจอยู่เยอะพอสมควร และนี่นะครับก็คือลูกเล่นของ One ยู ไอ เวอร์ชันแปด ครับ พอพูดถึง One ยู ไอ เวอร์ชันแปด นะครับ เราก็ต้องมาดูที่ Samsung Wear นะครับ เอาใหม่ พอพูดถึง One ยู ไอ เวอร์ชันแปด เราก็ต้องมาดูในเรื่องของ Setting ในแอปพลิเคชันนะครับ Galaxy Wearable นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้หนึ่งนะครับ อันนี้เราสามารถที่ดูอย่างอื่นได้นะครับ เช่นเรามีแหวนนี่ก็สามารถดูได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะกดดูงี้ แล้วก็จะเป็นหน้าปัดของรุ่นที่เป็น One ยู ไอ เวอร์ชันแปด นะครับ สามารถที่จะเลือกได้ทั้งแบบ Healthy Check กลางคืน เลือกได้ทั้งแบบ Sport เลือกได้ทั้งแบบ Daily แล้วก็หน้าปัดกลม แล้วก็เป็นเข็มนะครับ ซึ่ง Galaxy Watch 8 นั้นน่ะเป็นแบบเข็มนะครับ แล้วก็ดิจิตอล แล้วก็ Dynamic ครับ นี่คือหน้าปัด คือของเดิมก็ใช้ได้นะครับ คือใครมีของเดิมก็ใช้ได้หมดเลย การตั้งค่านะครับ ก็สามารถที่จะตั้งค่าโหมดต่างๆได้นะครับ โหมดกิจวัตรประจำวัน แล้วก็รวมถึงการเปิดเสียงสั่นอะไรเงี้ยสามารถทำได้นะครับ มี Always On มีระบบประหยัดพลังงาน สามารถดูได้ว่าตอนนี้แบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้งานอยู่นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็แน่นอนครับว่าตัวนี้จะสามารถที่จะสั่งงานแบบท่าทางได้นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะสั่งงานได้ตั้งแต่การกดสองครั้งนะครับ การกดค้างนะครับ แล้วก็การกดสั้นว่าเอ๊ะจะให้ทำอะไรนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้วิธีการจีบตึ๊บๆนะครับ จีบนี้ จีบแบบนี้นะครับ แล้วก็เขย่านะครับ ก็คือเขย่าข้อมือ และรวมไปถึงการทำก๊อกก๊อกนะครับ เพื่อจะสั่งงานอะไรก็ได้ นี่ให้ดูเลยนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าฟังก์ชันเดิมก็ยังคงมีมาให้อยู่นะครับ ไม่ได้ทิ้งอะไรไปไหนเลย แล้วก็ยังสามารถที่จะมีระบบตรวจจับการออกกำลังกายอัตโนมัติ แล้วก็รวมไปถึง เวลาที่เราตั้งค่าว่าไม่มีการเคลื่อนไหวอย่างไรได้ด้วยนะครับ ระบบข้อมูลฉุกเฉินทางการแพทย์นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ตรวจสอบว่าถ้าเกิดการร่วงหล่นหรือการล้มนะครับ fall detection ระบบก็จะมีการนับถอยหลังและโทรนะครับ ถ้าเราไม่กดนะ แต่ถ้าเรากดเนี่ยมันก็จะไม่เป็นไรนะครับ ก็จะหยุด แล้วก็มีฟีเจอร์อื่นเช่นในการดูแลอุปกรณ์นะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ตัวนี้มีความจำสามสิบสองกิกนะครับ แล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของการจัดการคอนเทนต์ Talkback Mono อัปเดตซอฟต์แวร์ ยังสามารถทำได้ทั้งหมดจากตรงนี้ถือว่าค่อนข้าง
ในส่วนของการบอกออนออกกำลังกายนะครับ อันนี้ให้ดูเกี่ยวกับเรื่องของการเดินบนลู่หรือว่าการใช้งานเกี่ยวกับ จี พี เอส อะไรต่างๆนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของแบบนี้ จะมีเรื่องของความเฉลี่ยเพิ่มขึ้นมานะครับ แต่ว่าในเรื่องของการบอกในเรื่อง heart rate zone ยังคงเหมือนกันนะฮะ แต่สิ่งที่ในตัวนี้นั้นจะมีความแตกต่างจากตัวอื่นๆ ก็คือตัวอื่นๆนั้นจะมีการวัด heart rate แล้วก็วัดแคลอรี่เฉยๆนะครับทำให้ในเรื่องของการบอกข้อมูลนั้นนะเมื่อเทียบกับแบบนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นการออกกำลังกายแบบ weight training ก็จะมีเรื่องของการบอก heart rate การบอกโซน การบอกการเผาผลาญ และก็สามารถดูเคล็ดลับอื่นๆ เกี่ยวกับการออกกำลังกายได้เช่นเดียวกันครับ
มาดูที่ Health กันนะครับ ก็แน่นอนว่า Health นั้นก็จะมีเรื่องของการบอกสุขภาพต่างๆนะครับ ทั้งการนอนด้วย อันนี้เราก็นอนไปนะครับ ก็จะบอกว่าผลการนอนดีนะครับ การออกกำลังกายสัปดาห์นี้นะครับ สามารถที่จะบอกได้หมดเลยนะครับ อย่างเช่น หนึ่งนะครับ อันนี้เราใส่ Galaxy Watch Ultra แล้วมีการเดินนะครับ ก็จะมีการบันทึกอัตโนมัติครับ แล้วก็รวมไปถึงนี่จะเป็นในเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ อื่นๆที่เราบันทึกเอาไว้นะครับ ก็จะเป็นในรูปแบบแบบนี้ แล้วรวมไปถึงนี่ครับ สามารถที่จะบันทึกอย่างเช่นลู่วิ่ง อันนี้สมมติว่าเราลองเดินแบบสั้นๆประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ มีการเต้นหัวใจอย่างไรนะครับ แล้วก็มีความเร็วชาร์จขึ้นมาอย่างไร ก็สามารถบอกได้หมดเลยนะครับแจ้งผล วี โอ ทู Max และอื่นๆมากมายนะครับ เนี่ยก็ถือว่าในส่วนของการบอกสุขภาพนะครับ เนี่ยในตัว Watch Ultra ที่เราดูนะครับ ที่เราวัดไว้ก็สามารถบอกได้หมด คือทุกอย่างเนี่ยสามารถลิงก์หากันได้หมดเลยนะฮะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ ฉลาดมากพอสมควรนะครับ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการบอกข้อมูลสุขภาพถือว่า Samsung นั้นค่อนข้างที่จะทำได้ดีมากเลยทีเดียวครับ ถึงในเรื่องแบตเตอรี่กันนะครับ อย่างที่เราได้บอกไปว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างครับ หนึ่งมันสามารถที่จะเข้าโหมดประหยัดพลังงานได้ ปิดแอปชั่วคราวได้ แล้วก็แสดงผลในการใช้งาน ซึ่งตอนนี้เราใช้งานมาแล้ว สิบสาม ชั่วโมง สามสิบเอ็ด นาทีนะครับ พบว่าตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลืออยู่ที่ สี่สิบสี่ นะครับ ตอนแรก สี่สิบสี่ ตอนนี้หล่นมาที่ สี่สิบสาม แล้ว ถามว่ามันยังใช้งานได้อีกไหม ใช้ได้อีกนะครับ แต่ว่าแนะนำว่าถ้าสมมติว่าจะต้องใช้นานๆแล้วอะต้องชาร์จหน่อยนะครับ เพราะไม่งั้นแบตมันจะหมดแน่นอน ในส่วนของในการชาร์จจริงๆนะครับ ก็ใช้แค่ ยี่สิบ วัตต์ก็เพียงพอแล้ว แป๊บเดียวก็เต็มนะครับ แต่ว่าเราอยากทดลองอย่างหนึ่ง นี่คือ power bank ของ Samsung นะครับกำลัง หนึ่งหมื่น วัตต์นะครับ ก็แต่เราอยากลองอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่ก็คือที่ชาร์จ Samsung นะครับ ซึ่งเราจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นที่ชาร์จแบบบ้านนะครับ เราลองวางนะครับ เนี่ยสังเกตว่าพอวางเสร็จปุ๊บนะครับ ถ้าตัวมันลอยเนี่ยลอยอยู่นะครับ มันอาจจะไม่สามารถที่จะชาร์จไฟได้นะครับ อาจจะมีการพักเกิดขึ้นนะครับ ก็เลยทำให้เป็นที่มาว่าทำไมเราจะต้องใช้ตัวนี้นะครับ ในการชาร์จเท่านั้นนะฮะถือว่าค่อนข้างน่าเสียดายเลยทีเดียว ดังนั้นในตัว ที โอ ที่ผมใช้เนี่ย ผมจะใช้ได้แค่สองเรือนนี้นะครับ ก็คือ Watch เจ็ด และ Watch Ultra ของเดิมเท่านั้นนะครับ ที่เหลือจะไม่สามารถใช้งานได้ อันนี้ถือว่าค่อนข้างน่าเสียดายอยู่นะฮะ
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับในการรีวิว Samsung Galaxy Watch 8 นะครับ ก็ต้องบอกไปเลยว่านี่คือการปฏิวัติของดีไซน์นะครับ เพราะว่าหน้าจอของมันนั้นมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจนมากๆเลยทีเดียว กับการที่ใครที่บอกว่าเอ้ยของเดิมมันหนาเกินไปของเดิมมันรู้สึกว่าเอ้ยการวัดมันจะแม่นไหมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย รุ่นนี้ตอบโจทย์คุณได้ครบเลยนะครับ เพราะว่ามันมีการออกแบบดีไซน์ทำให้เรื่องของ heart rate นั้นอะวางได้แนบขึ้น แล้วก็ในเรื่องของเซนเซอร์ต่างๆ ยังคงเป็นเหมือน Watch เจ็ด แต่ความสามารถนั้นเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ กับ One ยู ไอ เวอร์ชันแปด ราคานี้ถือว่าก็ไม่ได้อัปเกรดจากเดิมมากนัก อีกทางเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับในคนที่บอกว่าเอ้ย มันเล็กไปหน่อย ต่อให้เพิ่มขนาดไซส์แล้วก็ยังเล็กไปนิดนึง Watch Classic นะครับ และตัวจบกับ Watch Ultra ก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ ก็ทั้งหมดสามารถที่ไปดูได้ที่ Samsung Brand Shop ได้ทั่วประเทศนะครับ ก็อย่าลืมไปลองดูกันนะครับว่าฟังก์ชันต่างๆของมัน และก็ดีไซน์นั้นจะลงตัวขนาดไหนกับตัวนี้ สี่สิบมิลลิเมตรราคาหมื่นเดียวนะครับวงเล็บแต่ออนไลน์อาจจะไม่ถึงนะครับ ก็ลองกดกันดู ดูว่าคุณจะได้ราคาเท่าไหร่ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเท่านี้ พบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวในนั้น รอติดตามชมในช่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ และใน Facebook dot com slash biggliveblog เช่นเคยครับ